สบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมมื้อนี้ก็ สายพานรถไถมันขาดครับผมสายพานสูบน้ำนะพี่น้องเนาะมันหักพี่น้อง ลองสอบมันเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ลองสอบมันครับผมนี่อันนี้สายพานเก่าพี่น้อง สายพานเก่าลอกเอาพี่น้องนี่ เอามีคัตเตอร์ปาดได้พี่น้องเด้อครับผมนี่ปาดเอาแต่หนังมันพี่น้อง ปาดเอาแต่ด้านบนมันครับผมนี่ด้านบนมันพี่น้องนี่ ด้านบนส่วนนี้พี่น้องนี่ ปาดแล้วก็มาปะพี่น้องมาปะตัวนี้ครับผมนี่ตัวนี้ปะแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ปะด้านหลังมันได้พี่น้องเด้อครับผมนี่ ปะด้านหลังครับผมอย่าไปปะด้านในพี่น้องปะด้านในมันค่ารองครับผมนี่ นี่ครับผม มาแปะด้านหลังครับผม แปะด้านหลังแล้วก็ยิงน็อตพี่น้องยิงน็อต ครับยิงน็อตครับผม <coughs> ยิงน็อตเสร็จแล้วก็มาเจียพี่น้อง เจียทองมันออกครับผมนี่เจียน็อตให้ทองมันออกครับพี่น้อง เจียมันออกครับผม จะได้มาลองนะพี่น้องเนาะ น่าจะใส่ได้ครับผม เฮ็ดเลยก็ลองมาใส่ร่องพี่น้องนี่ ลองมาใส่ร่องแล้วก็ดึงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม คิดว่าน่าสิได้ได้พี่น้องเด้อครับผมนี่ ครับผม ใหญ่แต่ปีนร่องเนาะพี่น้องเนาะถ้าปีนร่องมันก็สิบ่ได้พี่น้องนี่ คิดว่าน่าสิได้พี่น้อง พี่น้อง ดึงสูงให้มันตึงเนาะพี่น้องเนาะน่าจะได้อยู่พี่น้องเด้อ ลองลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ต้องดึงสูงให้ตรงพี่น้อง ดึงสูงให้ตรงครับผมน่าจะพอได้อยู่พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนครับผมว่าตอนนี้มันพันตึงนะพี่น้องต้องดึงสูงให้ตึงๆพี่น้อง